ราคาป้ายแดง 625,000 บาท วันนี้เอาไปเลย 499,000 บาท ประหยัดเงินไปกว่าแสนกว่าบาท คันนี้นะคะ MG5 1.5D เกียร์ออโต้รุ่นปี 2022 คันนี้เป็นสี Black Night หรือสีดำอัศวินนะคะ ด้านหน้าไฟเขาจะเป็นแบบ Daytime Running Light แบบ LED เนาะให้ดีไซน์มาเข้ากับตัวรถสวยทรงสปอร์ต ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากกับราคานี้มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ 16 ของ MG นะคะ ราคา 499,000 บาท ถ้าผ่อนก็อยู่ที่ 8,500 บาท 84 งวดสำหรับภายในจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ มีพรมให้ด้านบนนะคะ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ไมล์24,468 กิโลเมตร กระจกพับไฟฟ้าระบบ กระจก central lock อะไรไฟฟ้าหมดเลยนะคะพวงมาลัย power แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีกล้องหลังให้เป็นแบบ full start นะคะ มีแอร์แบ็กให้ 4 จุดด้วยกันนะคะ คู่หน้า 2 ด้านข้างอีก 2 นะคะ ใครที่ได้ไปบอกเลยออปชั่นจัดเต็มมาก มาดูด้านหลัง ด้านหลังของเขานะคะ ไฟท้ายเดิมทรงก็เป็นของ MG เขานั่นแหละ สวย อ่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมีกล้องมองหลังให้ อ่ะตรงนี้นะคะ เวลาถอยจะมีกล้องหลังให้ แล้วก็มี บริด dynamic นะคะ เรียกได้ว่า MG ทุกคันต้องมีนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเขาเนาะอ่ะส่วนเก็บของนะคะ กว้างพอสมควรด้านหลังตรงนี้นะคะ จะไม่มียางอะไหล่ให้ เพราะว่าเขาเป็นแบบสูบแบบปั๊มนะจ๊ะ แบบสมัยใหม่บ่ต้องพกยางอะไหล่สูบเอาเลยนะคะ ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะสำหรับตัวเครื่องเขานะคะ 1,500 ซีซีเบนซินเป็นเครื่อง DVVT ก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ทำความสะอาดสปาห้องเครื่องภายในให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรถสูญหายไฟไหม้แน่นอนนะคะ รับประกันว่าไม่มีสำหรับคันนี้นะคะ แจ้งราคาอีกครั้ง 499,000 บาทนะคะ คันนี้เป็น MG 5 1.5D รุ่นปี 2022 เกียร์ออโต้นะคะ ถ้าเอาแบบฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญา 8,500 บาท ทำสัญญาได้ทั่วไทยนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวใครที่สนใจจองทั้งเงินสดและเงินผ่อนได้ทั้งสองเลยนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 081-238-6699 เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ